มานานนะฮะแต่ว่าอยู่มีอยู่มาวันหนึ่งก็เขาก็ไปประมูลพรีเมียร์ลีกแพงกว่าเราประมาณสิบเท่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือจากแบบสมมติจากร้อยล้านกลายเป็นพันล้านอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้
True เราก็แบบอืมไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองไปดูนะ
อ่า
กัดฟันนะครับกัดฟัน
ครับว่าบ้านที่ติดกล่อง จี เอ็ม แซด นะครับผมเขาผลิตกล่องนะฮะแต่เขาจานเป็นบ้านไก่จานกูไงจานทูนะฮะจานแดงเต็มเลยแต่กล่องเป็น
อ๋อ
จี เอ็ม แซด อะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคครับก็แซวกันเล่นๆ
นะครับ
ได้ครับผม
แซวกันเล่นๆ
แซวกันเล่นๆนะฮะ
อ่ะก็ อ่าเราเข้า
นะฮะ
โอเค
กัดฟันสุดฤทธิ์เลย
โอเคโอเค
กัดฟันหักไปหลายซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่พออ่ะแล้วเราเข้าคำถามแรกเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ครับผมก็เราจะเปิดด้วยคำถามเกี่ยวกับบรรยากาศครับแบบไปฝึกงานเนี่ยมีทั้งโรงงานทั้งออฟฟิศเนี่ยอยากรู้แบบไปฝึกงานเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างครับก็เดี๋ยวยังไงถามจากบริษัท True ก่อนนะครับพี่ไต้ฝุ่นนะครับผมแบบ
ครับ
ช่วยเล่าบรรยากาศในการฝึกงานคร่าวๆอ่าประมาณนั้น
และและถ้าไปแล้วจะได้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ
ครับ
ครับผม
นะครับ
ผม
สำหรับน้องๆนะครับที่ฝึกงานที่ True อย่างที่ True เอ่อพี่จะมีสองโปรแกรมด้วยกันโปรแกรมที่ชิปธรรมดาทั่วไปนะครับกับอีกสองเอ่ออีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมที่เป็น
ครับผม
True Academy Project นะครับน้องๆที่มาฝึกกับ
อืม
True นะครับทั้งสองโปรเจกต์นี้นะฮะเราก็จะมี งานให้ทำอยู่ค่อนข้างเยอะนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานทำนะครับน้องๆที่ True นี่งานเยอะมาก
อ่
อืม
นะครับบริษัทเราพนักงานค่อนข้างเยอะ
า
สองหมื่น กว่าคนแต่ก็งานไม่พอสักทีคนไม่พอกับงานสักทีนะครับบรรยากาศที่งานนะครับการทำงานของ
อืม
True นะครับเราจะทำงานกันค่อนข้างเหมือนเป็นเป็นทีมงานที่ค่อนข้างเหมือนเป็นครอบครัวกันคือมีปัญหาอะไรเราก็จะคุยกันตลอด
อืม
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตบตีกันอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีเรื่องอิจฉาริษยากันจะไม่มี
อ
นะครับจะทำงานืกันเหมือนเป็นครอบครัวนะครับสิ่งหนึ่งที่น้องๆหลายคนมาฝึกกับ
ม ครับ
True แล้วชอบก็คือว่า พี่ๆน่าจะค่อนข้างดูแลดูแลดีพอสมควรนะครับพี่ๆคือเราจะเน้นย้ำเลยว่าก่อนที่จะรับน้องๆมาฝึกงานเนี่ยเราจะมีการเทรนพี่เลี้ยงก่อนด้วยว่า
อ๋อ
อืม
คุณต้องดูแลน้องนะที่เอาน้องไปนะครับถ้าเกิดว่าเอาน้องไปแล้วปล่อยน้องดูแลนี่กลับมานี่คือแบบตบนะตบนะอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบ
อ๋อ
โหพี่เลี้ยงโหดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือเรื่องการทำงานนะครับน้องๆก็ที่ทูนี่จะแปลกอย่างหนึ่งคือ การเข้างานแต่ละแผนกนี่คือมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นบางหน่วยงานเข้างานแบบแปดโมงครึ่งบางหน่วยงานเข้างานเก้าโมงบางหน่วยงานเข้างานเก้าโมงครึ่งอะไรเงี้ยคือจะมีแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างน้องๆที่ฝึกงานบางคนก็ทำเป็นโปรเจกต์นะครับ
อืม ครับผม อืม
ครับ
บางหน่วยงานเป็นโปรเจกต์น้องอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานที่ออฟฟิศก็ได้
ครับผม
อ๋อสามารถ
นะครับคืออาจจะไปทำงานที่ True Coffee ก็ได้อะไรอย่างงี้
เล่นเกมออนไลน์ไปแล้วก็ทำงาน
อ่าอะไรยังไง
ไถเฟซบุ๊กอะไรอย่างงี้
ไป
นะครับ
ครับผม
นะครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบถ้าเกิดจะมองครับในสามบริษัทเนี่ยคือ True จะไม่ได้ไม่ได้มี plant ไม่ได้มีโรงงานใช่ไหมครับคือแบบที่ออกไปก็แบบอย่างนี้แล้วเวลาเพื่อนๆไปฝึกงานเนี่ยครับจะแบบจะเข้าไปทำแบบเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าทำแบบ
ใช่
PowerPoint หรือเป็นแบบได้ทำอะไรแนวไหนเหรอครับแบบ
อ๋อ
อาจะมีค่อนข้างเยอะอย่างถ้าเป็นน้องทางด้านวิศวกรรมใช่ไหมฮะ
เพราะว่า ครับผม
อ่าอย่างพี่เองเนี่ยพี่จบทางด้านสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์มาเพราะฉะนั้นงานพี่
อ๋อครับ
อืม
เนี่ยที่จะเจอเอกสารเยอะมากนะแต่สำหรับน้องที่เป็นทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับเอกสารอะไรพวกนี้พี่ก็จะพยายามบอกทางพี่เลี้ยงอยู่แล้วว่าเอ้ยน้องเขาเรียนวิศวะมานะจะให้น้องมาทำงานทางด้านเอกสารค่อนข้างเยอะอะไรนี้คงไม่ใช่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น้องๆควรจะเรียนรู้ไว้คือเรื่องของเครื่องซีล็อกที่ต้องไปตบตีกับมันมาก
อืม อืม อ๋อ
น้องหลายคนมีปัญหาเครื่องซีล็อกเคยเจอไหมครับคุณพี่ น้องหลายคนมีปัญหากับเครื่องซีล็อกมากคืองงว่าเป็นอะไรกันคือ
คือซีล็อกไม่ได้เหรอครับหรือว่า
ซีล็อกไม่เป็นซีล็อกไม่เป็นไม่พอคือแบบว่ากระดาษติดทำไงอะวิธีการชาวบ้านมากเลยคือตบก่อนตบตบตบ
โอ้ โอ้ <laughs>
ชาวบ้านมากเลยคือตบตบก่อน
อืมแล้ว
อย่าว่าแต่น้องๆเลยพี่ๆก็เป็นเหมือนกันมีปัญหาเอาไงดีว่าเอาตบก่อนตบตบตบ
โอ้
แล้วมันจะใช้ได้เองอย่างเงี้ย
ครับผม
อ๋อ
แต่สิ่งที่พี่ๆเขาอยากจะให้น้องซีล็อกคือบางทีเนี่ยเอกสารบางอย่างมันจะเป็นความลับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือหนูจะต้องฝึกการซีล็อกนะครับแต่คงไม่ได้ซีล็อกแบบทั้งวันอะไรอย่างงี้คงไม่ใช่นะครับแต่
อ๋อ อืม
อืม
ต้องเป็นเอาไว้
ครับผม
นะแต่ที่ทรูเราไม่มีนะที่แบบว่าให้เด็กแบบวิศวกรรมมาเสิร์ฟกาแฟอะไรอย่างงี้ไม่มี
อ๋อ
นะครับไม่มีนะครับ
True Coffee นะอันนั้น
อ่าแต่ถ้าน้องหลายคนอยากจะไปฝึกงานที่
อ่า
True Coffee เป็นบาริสต้าก็ได้นะครับ
โอ้ อาจจะไม่จบปีสามนะครับ
นี่ตรงนี้มี True Coffee ที่วิศวะเลยนะครับ
มี True Coffee อยู่
มีหลาย
ผม
นะครับ
สาขานะครับที่นี่
อืมก็ฟังแล้วก็
ครับผม อ่าพอรู้บรรยากาศคร่าวๆของปากของคอ
เกรงกลัวว่าจะได้เข้าไปซีหลอกจังเลย
เออ คือแบบว่าน้องหลายคนกลัวมากอะไรอย่างงี้นะแต่จริงแล้วคือเป็นงานที่หนูจะต้องเรียนรู้ไว้เพราะขนาดนอกผู้บริหารที่เป็นระดับ director นะครับก็ยังเดินมาเครื่องซีล็อกเองอะไรเงี้ย
ได้ครับ ได้ครับผม
นะครับยังต้องใช้งานเป็น
อ๋อ
ครับผมก็
ได้ครับ
นะครับ
เป็นคำถามแรกนะครับจากพี่ไต้ฝุ่นนะครับผมยังไงแล้วก็
เป็นคำถามแรก
move on ดีกว่าครับไปบริษัทต่อไปเป็นเอ่อเอาเป็น True เอา True ไปแล้วนะครับก็เป็น
แล้วไปแล้ว
อิตาเลียนไทยแล้วกันนะครับผมอ่าพี่ประกอบนะครับ
อิตาเลียนไทยนะครับพี่ประกอบ
อ่าอันนี้น่าจะแบบแนวลุยๆครับผมเชิญเลยครับ
ครับ ก็ต้องถามจุฬารุ่นพี่นะครับที่ไปฝึกกับอิตาเลียนไทยนะครับ ว่า อยากได้งานแบบไหน นะครับเรามีงานเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ฐานรากนะครับงานตึกงานอุโมงค์ นะครับ แต่ว่าการฝึกงานนะครับในงานก่อสร้างเนี่ยจะขอเน้นไว้นิดนึงนะครับนักศึกษาต้อง ระวังตัวเอง นะครับต้อง save ตัวเองด้วยนะครับเพราะหน้างานการก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างจะอันตราย นะครับในสิ่งที่เขาไม่ให้ทำไม่ให้เข้าไม่ให้ดูก็อย่าเพิ่งไปรู้มัน นะครับ เอ่อค่อนข้างแต่ว่าแต่ว่าจุฬาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาในในในกรณีการฝึกงานเรื่องการเกิดอุบัติเหตุในการทำงานเนี่ยนะครับ เอ่อเราเราก็เข้าใจว่าน้องเองก็ดูแลตัวเองอยู่นะครับ แล้วแต่ครับว่าประสงค์จะฝึกงานแบบไหนนะครับแต่เรียนไว้แน่ๆเลยนะฮะงานในกรุงเทพไม่มี น้อย
อืม
นะครับต้องไปต่างจังหวัดนิดนึงต้องลุยๆเซอร์ๆนะ
อืม
ลุยลุยเซอร์เซอร์
นะครับลุยๆเซอร์ๆเพราะ
ไปปั้นเฟดยีน
ชีวิตจริง
ครับผม
ยิ่งกว่าในนิยาย
โอ้
โอ้
อ่า
สังเกตจาก
เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมา <laughs> เออ
สังเกตจากพี่ประกอบนี่ต้องผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆเลยนะครับผม
อ่าคนจริง อ่าครับผม
<laughs> ได้ครับ
ได้ครับก็อย่างนี้ เราต่อไปครับไปที่บริษัท เอส ซี จี แล้วกันนะครับผมอ่า
อ่า
โอเค ก็ พี่แชร์นิดนึงนะคะก็ของที่ เอส ซี จี เนี่ยจะมีโครงการเรียกว่า Excellent Internship Program นะคะก็เป็นโครงการที่เรารับนักศึกษาฝึกงานปี สาม จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศเข้ามาฝึกงาน ต้องบอกว่าโดยขั้นตอนเนี่ยคือมีการสอบข้อเขียน มีการสอบสัมภาษณ์ดังนั้นก็คือว่าในระหว่างการสัมภาษณ์เนี่ยค่ะพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงก็คงมีโอกาสได้อธิบายงานให้น้องๆฟังคร่าวๆแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นส่วนที่เลือกกันทั้งสองฝ่าย บริษัทก็เลือกน้อง แล้วก็น้องก็เลือกงานที่น้องสนใจนะคะ ตัวงานเนี่ยก็มีทั้งอยู่ที่ประจำที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็อยู่ประจำที่ต่างจังหวัดนะคะ คราวนี้ในลักษณะการฝึกงานเนี่ยก็โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เน้นให้น้องได้ฝึกคิดนะคะ ได้คิดจริง ได้ทำจริงนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์จริง ๆ ดังนั้นเนี่ยทุก คนที่มาฝึกงานกับเราเนี่ยก็จะเน้นคือจะมีโปรเจกต์ให้นะคะ ในโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยค่ะก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันนะคะ แล้วก็มี scope ของรายละเอียดของโปรเจกต์ที่แตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะในเบื้องต้นเนี่ยน้องที่มาฝึกงานกับเราทุกคนเนี่ยค่ะก็เราจะเน้นในเรื่องของช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะเหมือน orientation นะคะให้น้องเห็นภาพรวมของบริษัทนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวน้องๆเองนะคะที่น้องได้เห็นว่า เอส ซี จี ทำธุรกิจอะไรนะคะแล้วก็ในลักษณะงานต่างๆเนี่ยค่ะมันจะเชื่อมโยงยังไงกันบ้างนะคะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่น สาขาที่เรารับน้องๆสาขาวิศวกรรมไปฝึกงานเนี่ยมีหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นเคมีไฟฟ้า เครื่องกล โยธา อุตสาหการนะคะก็ค่อนข้างจะหลากหลายมาก ดังนั้นก็คือถ้าน้องไปฝึกงานเนี่ยเราก็อาจจะเห็นแต่เฉพาะในส่วนงานของเรา เราจะไม่เห็นความเกี่ยวข้องความเชื่อมโยงนะคะในช่วงอาทิตย์แรกที่เป็นการปฐมนิเทศเนี่ยก็จะเป็นภาพรวมให้น้องเห็นว่า มีงานต่างๆในบริษัทนะคะมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างเพื่อเห็นเข้าใจนะคะหลังจากนั้นเมื่อลงไปแต่ละธุรกิจหรือแต่ละบริษัทนะคะก็จะเป็น scope ต่อมาก็คือจะเป็นลักษณะที่ให้น้องได้เห็นเฉพาะภาพของบริษัทที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะคะรวมถึงอย่างที่เมื่อสักครู่ทางพี่ประกอบพูดถึงก็คือเรื่อง safety นะคะก็ขอย้ำในเรื่องตรงนี้เพราะว่าน้องส่วนใหญ่เนี่ยทำงานที่ในโรงงานไม่ว่าจะอยู่ที่ออฟฟิศของโรงงาน หรือว่าจะอยู่ที่ตรงตรงส่วนการผลิตนะคะก็จะเน้นย้ำในเรื่อง safety อุปกรณ์ safety ต่างๆ น้องทุกคนต้องมีนะคะต้องใช้แล้วก็จะมีการ train เรื่อง safety ให้ทุกคนนะคะดังนั้นโปรเจกต์ที่จะให้น้องทำเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับในโรงงานมากน้อยไม่เท่ากันนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเน้นย้ำว่าจะช่วยกันดูแลไม่ให้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเคก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะคราวนี้ในช่วงที่ฝึกงานเนี่ยประมาณสักสองเดือนครึ่งนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ให้น้องได้ได้ทำโปรเจกต์นั้นๆ โดยหนึ่งคนจะมีพี่เลี้ยงหนึ่งท่านนะคะก็พี่เลี้ยงเนี่ยก็คงตรงๆเลยคงอายุไม่ได้ไม่ได้มากมายนักนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยมีประสบการณ์ก็คือมีพี่เลี้ยงที่ค่อนข้างอาจจะผู้ใหญ่สักนิดนึงก็บอกตรงๆอาจจะมีเวลาได้มาคุยกับน้องอะไรได้ไม่มากนักนะคะก็จะเป็นพี่เลี้ยงที่ อายุไม่ห่างกันมากนักนะคะหนึ่งก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ก็คงจะช่วยแนะนำให้นะคะช่วยชี้แนะให้นะคะแล้วก็มีปัญหาหรือมีอะไรยังไงก็คงพูดคุยกันได้นะคะหลังจากที่เราจบโปรเจกต์เรียบร้อยนะคะฝึกงานเสร็จเนี่ยในช่วงก่อนประมาณอาจจะประมาณอาทิตย์สุดท้ายของการฝึกงานนะคะก็จะให้นิสิตฝึกงานเนี่ยค่ะมีโอกาสได้ present กับผู้ใหญ่นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีตรงที่น้องๆที่ฝึกทำโปรเจกต์ของแต่ละคนก็จะรู้โปรเจกต์ของคนอื่นนะคะจะได้ความรู้ได้ประสบการณ์จากของคนอื่นแล้วก็บางครั้งก็คือตัวเองฝึกงานในด้านสมมุติว่าฝึกงานในด้านโยธาเราก็จะมีโอกาสได้เห็นโครงการต่างๆของหน่วยงานอื่นของบริษัทอื่นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับน้องๆด้วยค่ะ
โอเคครับก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าแต่ละบริษัทที่ใหญ่ๆเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มคำถามต่อไปเดี๋ยวช่วยใครที่หลับอยู่นะครับเพื่อนๆช่วยปลุกหน่อยพี่ๆเขาส่งสัญญาณมาว่าไม่ค่อยพอใจเดี๋ยวปีหน้าจะรับน้อยลง
อืมครับผม น้อยกว่าเดิมอีก
รับนิสิตไปฝึกงานน้อยลงนะครับใครที่หลับอ้าปากอยู่ก็ช่วยสะกิดขึ้นมาก่อนนะครับผม โอเคครับ
อ่าครับผมงั้นเราไปคำถามต่อไปดีกว่านะครับนัท
โอเค คำถามต่อไปนะครับ
ครับผมก็ต่อไปเนี่ยอยากจะสอบถามพี่ๆครับว่าเนี่ยจากการที่แบบมีนิสิตจากวิศวะจุฬาเนี่ยไปฝึกงานเยอะมากเนี่ยแบบเราได้รับ feedback มาว่า อะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่านิสิตวิศวะจุฬาเนี่ย
ขาด
ขาดหายไป
ขาดหายไป
หรือเป็นคุณสมบัติที่แบบไม่พึงประสงค์อ่ะเออไม่อยากให้ทำอย่างนี้เลย
ที่จริงเราอยากจะรู้ตอนที่พี่ตอนที่เรากลับมาแล้วแล้วพี่ยังอยู่ต่อแล้วพี่เมาส์มอยอะไรกันถึงเรานะครับ
เออ <laughs> ทำไมเราถึงไม่ได้รับทำงานต่ออะไรเงี้ยเออแบบ
อ่า แล้วก็พฤติกรรมอะไรที่แบบ เห็นแล้ว
มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ เห็นแล้วรู้สึกแย่เพื่อเราเอาไปปรับปรุงต่อได้นะครับ
เออ <laughs> พี่พี่
พฤติกรรมนี้ถ้าพี่ประกอบชี้พฤติกรรมตอนนี้
<laughs> พี่ประกอบชี้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ <laughs> ครับผมงั้นก็ยังไงเดี๋ยวให้พี่ประกอบเริ่มเลยแล้วกันครับผม <laughs> น่าจะครับผมเชิญครับ
<laughs> โอเคครับ อ่าให้พี่ประกอบก่อนเลยครับ
ผมเนี่ยคงอาจจะไม่ซึ้งเพราะว่าไม่ได้สัมผัสกับน้องเท่าไหร่นะครับ ผู้ดูแลนะครับในเรื่องของน้องฝึกงานเนี่ยที่บริษัทเนี่ยก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับมาอยู่ณที่นี้ด้วย นะครับ พี่พี่ออฟหรือพี่ปรียาสุประโชคชลบุรีนะครับเขาเขาจะ คอมเมนต์นะครับตัวนี้ให้น้องฟังดีกว่าครับเชิญครับ
อ๋อหันได้ครับเชิญพี่ออฟพี่ออฟคือพี่เสื้อสีส้มไม้ตรงนี้
เออเชิญไมค์กลางได้เลยครับ
เชิญที่ไมค์
เลยนะครับผม
พี่พี่ออฟเสื้อสีส้มนะครับครับผม
เลยครับเชิญที่ไมค์เลยครับ เม้นเต็มที่เลยครับ
ครับผมเป็นฝ่าย เอช อาร์ นะครับของบริษัทอิตาเลียนไทยครับผม
ครับผมได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าปีนี้ดึงดีกว่าเนาะ
อ่า
ปีนี้มีใครยื่น ฝึกงานที่อิตาเลียนไทยแล้วบ้างคะ มีอยู่ในนี้ไหม ยกมือ
ขอมือนะครับ
ไหนไหนขอโชว์ตัวนิดนึง
โชว์ตัวนะครับ
เฮ้ย ยื่นเยอะนะทำไมยกมือคนเดียว
<laughs> คนเดียว
ไม่ ถ้าไม่ยื่นนี่เดี๋ยวเอา delete ออกหมดเลยนะ
คือจะมีโบ จะมีโบนัสให้ใช่ไหมครับ
เอ่อช่วยยื่นหน่อย
เยอะเยอะปีนี้ยื่นเยอะแล้วก็มีการตอบรับแล้วเรียบร้อยถูกไหมคะ ไหนยืนนิดนึง ยืนซี อ่ะไม่กล้าโชว์ตัว
อ่าตบมือให้หน่อยครับผม
ไม่ยืนยันนี่ไม่แจ๋วเลยนะ
อ่า
เคยเจอพี่หรือยังคะ เคยเจอหรือยัง เราคุยกันหรือยังนอกรอบ
อ่าเรามีไมค์ภาคสนามไหมครับ
ทราบหรือยังคะว่าอยู่ไซต์ไหน ทราบแล้วเนาะ
อืม
มีเยอะนะคะทำไมมีคนเดียวในนี้
<laughs>
อ้าวมีมีขำอ่ะมีขำ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ complain มันก็เยอะอยู่ เนาะ ปลุกหน่อยไหมอ่ะ
อ่าปลุกหน่อยไหม
<laughs> จริงๆ
สูง
ปัญหาไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ถ้าเริ่มต้นจากปัญหาเลยก็คือการติดต่อในการขอฝึกงาน คือปีสามแล้วเนี่ยพี่ว่าวุฒิภาวะก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยัง พ่อแม่เป็นห่วงเยอะ คุณพ่อคุณแม่ติดต่อให้แต่พี่พี่ไม่ซีเรียส แต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ ก็นิดนึงก็ต้องบอกกันว่าเออคุณไปฝึกหน้างานนะ เป็นประมาณนี้นะ ต้องอยู่ไซต์นะอ่าไม่ได้สบาย
ไม่ได้ให้ไปรบไม่ได้ให้ไปไม่ได้ให้ไปสนามรบ
อ่าไม่ได้ไปสนามรบ เราไม่ได้โหดขนาดนั้น
อ่า คอมเมนต์นิดนึง
ก็คือถ้าพูดพูดถึงภาพรวมก็ จากการปฐมนิเทศวันนี้ อาจารย์ก็คงจะแนะนำนะคะว่าการปฏิบัติตัวในสถานที่ทำงานเนี่ยควรจะวางตัวยังไง ง่ายๆก็คือน้องก็ยังเป็นนิสิตการมอบหมายงานอะไรเนี่ยก็คงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ๆเขาคงไม่ได้ปล่อยให้น้องดูเต็มที่ ใช่ไหมคะก็จะมีการดูแลกันเออ แต่ว่าแต่จะให้ทำอะไรที่เต็มที่เนี่ยมันก็อย่างที่คุณประกอบบอกมันก็จะอันตรายถูกไหมคะอ่าก็ จริงๆพี่ไม่ได้มีอะไรคอมเพลนเยอะก็ประมาณนี้ค่ะเมื่อกี้พี่เหมียวบอกว่า
ให้พี่ออฟครับถ้าเกิดว่าทำอยู่แล้วเสียชีวิตนี่บริษัทมี ยังไงบ้างไหมครับผม สมมติพลาดจริงๆสมมติพลาดจริงๆอ่าพี่ประกอบ
อันนี้อันนี้ต้องโยนให้คุณประกอบแล้วเรื่องหลักกฎหมาย
พลาดคือ
<laughs> พลาดคือเสียชีวิตขณะทำงานจริงๆ
เสียชีวิตขณะ
โอ้โห
ตายในหน้าที่ครับ
คำถามแรกเลยนะครับจะบอกคุณพ่อคุณแม่ยังไงว่าลูกเขามาเสียชีวิต เออคิดคิดคิดถึงคนตอบบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ คือคือตรงนั้นคงคง
ผมคงไม่เกิดนะฮะ
คงไม่เกิดไม่มีเกิด
อ๋อ
คือเราไม่ไม่พึงประสงค์จะให้เกิดและเราก็ต้องป้องกันตรงนั้นอยู่แล้ว
แน่นอน คืออะไรที่อันตรายที่สุดเราก็จะไม่ให้เด็กเข้าไปนะคะนอกจากเด็กมันจะดื้อเข้าไปเอง
นะครับ อย่ารู้อย่าเห็น
ใช่อยากรู้อยากเห็น
ยังไม่ถึงเวลา
อ่
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับ
า
ใช่
เอาแค่นั้นพอ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็มีในส่วนไหนนะที่น้องถามว่า
อ๋อเป็นเรื่องของแบบคุณสมบัติที่ขาดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบสิ่งที่แบบเป็นคอมเมนต์อยากจะให้แบบปรับปรุง
ครับ ถ้าถ้าสมมติอยากให้ปรับได้อยากให้ก่อนไปอยากจะมีอะไรเพิ่มให้ดี
จริงๆแล้วเนี่ยประสบการณ์จากที่ดูแลดูแลนักศึกษาฝึกงานมาก็ เจ็ดแปด ปีเนาะ
ครับผม
อ่าฮะที่พี่เจอเด็ดๆอยู่ก็คือพวกติดหนังสือการ์ตูน
อ่าเรื่องอะไรครับพี่พี่ออฟเรื่องอะไรไหมครับ
เก็บเก็บนะครับเก็บนะครับ
ไอ้พวกหนังสือชุด อ่ะ
อ๋อ
มันถือเดินหน้างานนี่มันก็จะถือไปด้วยเลย แล้วมันก็จะอ่านคือจริงๆแล้วเด็กฝึกงานถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมทำงานไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่า แต่ว่า ทุกสิ่งทุกก้าวย่างที่คุณอยู่ในหน่วยงานเนี่ยเป็นการประเมินผลของคุณต่อพี่เลี้ยงด้วย อยู่ถือหนังสือการ์ตูนปุ๊บจับ iPad ปุ๊บ นั่นคือการประเมินด้วย นะคะ
อืม
เออไม่ใช่ว่าคุณจะซีหรือว่าพี่เลี้ยงสนิทกันตบหัวลูบหลังกินเหล้ามีหมดเด็กวิศวะมันต้องกินเหล้ากับโฟร์แมน ถูกไหมคะ
เอออ่าหลายๆคนรออยู่
เออ มันต้องกินเหล้ามันต้องกินเหล้ากับไซเอ็นเพราะฉะนั้น จากการที่คุณสนิทสนมกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะประเมินคุณเป็น A นะเออพี่พี่ไม่ได้ขู่อันนี้บอกตรงๆว่ามันอาจจะไม่ใช่ A ถ้าคนที่ประเมินเอ่อถ้าคนที่ฝึกกับอิตาเลียนไทยคุณเจอพี่ออฟตอนใบส่งตัวครั้งแรกคุณจะเจอพี่อีกครั้งคือตอนใบ ใบผ่านงาน
<laughs> ใบผ่านงาน
ใช่ใบผ่านงานจะออกโดยพี่ ถ้าพี่ไม่ออกนายพี่ก็ไม่ได้เซ็น
อ่า
นี่คนเซ็นคนนี้นะคะเออเพราะฉะนั้นพี่จะ follow คุณอีกทีก็คือตอนที่มีการ follow การประเมินผลที่หน้างานเพราะฉะนั้นที่เจอมาก็คือเนี่ยที่พี่บอกมาตรฐานเลยก็คือโทรศัพท์ เดินคุยมันทั้งวัน iPad หนังสือการ์ตูนนี่เรื่องจริงเด็กยังยังอ่านการ์ตูนกันอยู่นะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะคือหลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็ การวางตัวพฤติกรรมบางทีพี่พี่ไม่แน่ใจว่านักศึกษาแต่ละคนเนี่ย คือพื้นฐานครอบครัวมาแตกแตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมคะบางคนก็คุณหนูมาเลยขับเบนซ์ไปฝึกงานก็มีนะคะ
<laughs>
อ่าจริงจริงขับเบนซ์ไปฝึกงานมีนะมีเออก็จะขอร้องกันถ้ารถคุณเป็นรอยนี่บริษัทไม่รับผิดชอบนะคะ
ครับผม ครับจุฬาบ้านไกลครับ
เพราะว่าเป็นรอยไม่รู้จัก จากที่หน้างานหรือว่าโดนเพื่อนร่วมงานหมั่นไส้ขับเบนซ์เหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยเออ
อืม มีหมั่นไส้ขับเบนซ์เดี๋ยวนี้ก็ติดแก๊สเหมือนกันนะครับผม <laughs> อาจจะอาจจะขับเบนซ์แล้วตอนตีห้าไปเติมแก๊ส
อันนี้เตือน เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้พูดให้ฟังขำๆว่ามันมีจริงๆเออนะคะแล้วก็ เรื่องที่พงที่พักอะไรประมาณอย่างเงี้ยบางทีแบบไปฝึกกับพี่เนี่ยคือมาตรฐานก็คือถ้าคุณไปอยู่หน้างานเนี่ย เราอยากให้คุณปรับ การใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกัน กับเจ้าหน้าที่ของเราด้วยเราถ้าถ้าพี่ออฟส่งหน่วยงานเราจะมีที่พักให้ การันตีว่าเรามีที่พักให้แน่นอนเออแต่บางคนอาจจะไม่ happy อาจจะขอไป ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่มันมันอาจจะไม่สบายไงคะแต่ว่า เข้าใจเพราะเด็กบางคนเนี่ยก็อยาก save เรื่องค่าใช้จ่าย นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลย walk in เข้าไปขอพี่ฝึกงานเนี่ยคำถามแรกเลยที่พี่ถามว่า อยากฝึกอะไรกับอิตาเลียนไทยอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวอิตาเลียนไทยบ้าง มันตอบพี่คำแรกเลยมีเบี้ยเลี้ยงไหมครับ
<laughs>
เออ
เติมแก๊สเติมแก๊ส
เติมแก
อันนี้อันนี้เรียก complain ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าอ่าครับผม
อ่าเนี่ยแหละค่ะ
ได้ครับ
จริงๆไว้แอบถามกันนอกรอบก็ได้พอมันถามมาคำถามแรกว่ามีเบี้ยเลี้ยงไหมครับมันมันอยากรับเลยอ่ะใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ไหม มันเป็นการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ที่รับเด็กฝึกงานเลยว่ากูจะรับมึงดีไหมเออนะคะแค่นี้ไม่ไม่ได้มีอะไรมากแต่ส่วนใหญ่พี่ใจดีพี่รับหมดแหละแล้วเดี๋ยวไล่ออกทีหลัง
อ๋
โอ้โ
โอเค
อ
ห
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ แสดงแสดงว่าเดี๋ยววันนี้ปุ๊บใครยังไม่มีที่ฝึกงาน
ครับผม
walk in หาพี่ก๊อฟพี่ออฟได้เลย
อ่าเสื้อสีส้มๆนะครับด้านหน้า
<laughs> อ่าได้ครับต่อไป
พี่พี่ประกอบจะเสริมอะไรอีกไหมครับพี่ประกอบ
ต้องเปิดไมค์ ครับผม
ครับที่ complain ไปก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการฝึกงานที่นักศึกษาส่วนใหญ่นะฮะที่ทำอยู่เอออยากจะเรียนเสริมอีกนิดนึงว่า หน้างานนะครับมันเป็นพื้นที่อันตรายนิดนึง นะครับถ้าคุณคุยโทรศัพท์เพลินเล่น iPad เพลินนะครับหรือมัวจะอ่านการ์ตูนเนี่ยรู้บ้างไหมว่าข้างหน้าคุณเป็นอะไร นะครับมีอุปสรรคอะไรไหมหรือมีหลุมมีบ่ออะไรไหมหรือเขาปิดอะไรไหม